เวสุเกตังปะกวาตังอาลานัสยาภิกขายาเขาโนตรังธรรมะจังังปวัติตังอภิวันตียังสัมมเนปังมะเนนวะเทเวนวามาเรนวานภามนานาสิวะโลกะจมิเต Cha Tomma La Chika Théva Samanod Sa Ve Súng Cha Tomma La Chika Nang Théva Suntawa Ya Dawatting Sa Théva Samanod Nang Théva Nang Sattang Ya Ma Théva Samanod Sa Nang Théva Nang Sattang Suntawa Dojita Théva Samanod Sa Ve สัตตังสุตตวะปินมาราตินเทวะสมาโนสัเวสุขปินมารดาตินนางเทวานั้นสุตตวะปรมิสวัตินเทวะสมาโนสัเวสุขปารามิสวัตินางเทวานางสัตสุตตวาอมฟายกาเทวาสมาโนสาเวสุเอตังมะขวัตาภาลานสิยัง อนุภริสชาเทวะสมารูสาเวสุพังอภริสชสานางเทวะสันตังสุนทาวาะมปโรหิตาเทวะสมารูสาเวสุพังอโรหิตานังเทสันตังสุนทวามหาภะมาเทวะสมารูสาเวสุมหพังมานังเทวะสุนทวาปุตติตาภาเทวะสมารูสาเวสุปุตติตาสุเทวานังสัตตังสุนทวา อาปมาณพาเทวะสมนุสเวสุอาปมาณพานังเทวะสัตตังสุตตวาอาปสราเทวะสมนุสเวสุอาปาสรานังเทวะนังสัตตังสุตตวาปริตตุปาเทวะสมนุสเวสุปริตตุปานังเทวะนังสัตตังสุตตวาอาปมาณสุภาเทวะสมนุส ອະພະຣະຍະບານັງເທວະນັງສາດັງສຸຕະວາສະບັດတိຮະຄະນະສະມະໂນສາເວສຸງສະບັດတိຮະຄະນະເທວະນັງສາດັງສຸຕັງສຸຕະວາເຫຫະພະຣະເທວະສະມະໂນສາເວສຸງເວະອະພະຣານັງເທວະ อาภิหาเทวาสมพนุสสาเวสุอาิหาเทวานังสัตตังสุนตาวาปาเทวาสมพนุสสาเวสุอัตตาปานังเทวานังสัตตังสุนตาวาเทวาสมพนุสสาเวสุสุนธาสาณังเทวานังสัตตังสุนตาวาสุนธาสีเทวาสมพนุสสาเวสุสุนธาสีนังเทวานังสัตตังสุนธา เทวาสมโนสาเวสุงเอตังวันตังบาลานสยังอิสิปตนเนกาตาเยอนุตาลังทมจากกรรมบวติตังอปติวัตติยังสมณีมเณนวเทเวนวเลนวาภมมนาวเกนสิวกสมิเต กเทนะโมฮ و เตนะยาวะพามะโลกะสาทงภูปังอาจิยังเปสัมบกัมเปสัมภเปติอาภามานจจโอลลาโลกาโสโลเกบานตวโหเสติกังเมวะเทวนังเทวานุภาวะคาตโคปะกะวะอุทานังอุทานเนสิอัญญสิวะตถโพคุณทันโยัญญสิวะตถโพคุณทันโยติ อิติตังอายสมะโตปนลธรรมยัตตาอัญญะโกลทันโยตเววานามังอโเอ